สวัสดีครับผม อาจารย์นพกฤศณ์ ดำน้อยนะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขา วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม นะครับ เข้ามา ครั้งแรกนะครับก็ เป็นข้าราชการ ครูนะครับ บรรจุในวันที่ 27 พฤษภาคม 2528 นะครับเข้ามาในคณะนั้นก็เป็น วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตพระนครเหนือ นะครับในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับ3นะครับ ก็ เข้ามา วันแรกในพระนครเหนือ ก็ เจอ อาจารย์ พี่ที่ ดี กับ ตัวเอง ที่เข้ามาพระนครเหนือ มากๆคนหนึ่งก็คือ อาจารย์พินัย จุลประภานะครับที่เป็น พี่ที่คอยดูแลคอยสอน งาน คอยแนะนำ นะครับการอยู่ ในพระนครเหนือนะครับ และ ก็ทำงานเรื่อยมานะครับ แล้วมาเจอ เพื่อนที่ดี ที่ในสาขาเดียวกัน นะครับ และมีเพื่อนต่างสาขานะครับในพระนครเหนือเนี่ย แผนก อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันจะอยู่ท้าย ของวิทยาเขตนะก็คืออยู่ ติด เจ้าพระยาเลยนะครับเพราะนั้นการเข้ามาทำงานในแต่ละวันเนี้ย ผมก็ต้องเดินผ่าน สาขาต่างๆที่ก็อยู่ด้านหน้านะครับ มันก็เลยทำให้ ผมได้รู้จักกับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ต่างสาขา ในทุกๆวันที่เราเข้ามาทำงานเราเจอหน้ากันเห็นหน้ากัน นะครับก็ เกิดเป็น ความ สามัคคีความ กลมเกลียวความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกัน นะครับใน ของวิทยาเขตนะครับเรามีกิจกรรมร่วมกันมากมาย นะฮะ ซึ่ง ใน พื้นที่ แคบๆของเราเนี่ยครับมันทำให้ ความสนิทสนมระหว่าง บุคลากรของวิทยาเขตเราเนี่ยมัน เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็เหนียวแน่นกันนะครับ เราทำ กิจกรรมร่วมกัน ทั้ง งานสอน นักศึกษา นะครับงานกิจกรรม ร่วมของ วิทยาเขตนะครับแล้วก็ ด้วยความ เจริญของ สถาบันนะครับก็ ทำให้ วิทยาเขตพระนครเหนือเราต้องเปลี่ยนมาเป็นคณะ วิศวกรรมศาสตร์นะเนื่องจากว่าเราเป็นวิทยาเขตทางช่างนะครับเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนเป็น วิศวกรรมศาสตร์ของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ พอเราเปลี่ยนสถานะ เป็นคณะนะครับเราก็มีภาระงาน ที่ไปสนับสนุนกับ กิจกรรมของ มหาวิทยาลัย เพิ่มขึ้นนะครับ วิทยาเขตพระนครเหนือเราเนี่ย หรือ ตอนนี้เราเรียกได้ว่าเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ เราก็เป็นองค์กรหนึ่งของมหาวิทยาลัยนะที่ คอยสนับสนุน คอยส่งเสริม นะแล้วก็ ไปร่วม กับ กิจกรรมแล้วก็ ภารกิจของมหาวิทยาลัย ได้อย่างมากมายแล้วก็สมบูรณ์ ยิ่งขึ้นนะครับอย่างผมเนี่ยก็ เข้ามา ตอนแรกก็ตั้งใจจะมาเป็นอาจารย์ สอนหนังสือนะครับเพราะว่า สอบบรรจุครั้งแรกเนี่ยทาง สถาบัน ตอนนั้นเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษานะครับเขา จะดึงตัวไว้ ทำงานที่ เทเวศนะครับเพราะว่าเขาจะให้ไปทำงาน อยู่ใน แผนก ทะเบียนและวัดผลนะครับแต่ผมอยากจะเป็นครู อยากสอนหนังสือนะครับก็เลยปฏิเสธตรงนั้นไปแล้วก็ มา บรรจุที่ วิทยาเขตพระนครเหนือนะครับ แล้วพอเรา เป็น คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ผมก็ได้ ไป ทำงานด้านกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาก็ร่วม เป็น กีฬาบุคลากรของ มหาวิทยาลัยนะก็มีกลุ่ม เพื่อน หลายๆสาขานะครับที่เรา รวมกลุ่มกันเล่นกีฬานะครับก็ทำให้ มันเป็นประสบการณ์ ที่ดีอันหนึ่งนะนอกจาก ภาระงานการสอนหนังสือที่ เราทำให้กับ นักศึกษาของ เรานะใน หน้าที่ประจำของแล้วนะครับการออกไปเล่นกีฬา ก็ได้พบปะ เพื่อนฝูงต่างมหาวิทยาลัยนะครับ เราก็จะมีทุกๆปี นะครับที่เป็นตัวแทน ไปแข่งกีฬาบุคลากร ของกระทรวงนะครับของกระทรวงที่ เขาจัดมานะครับ ส่วนความภูมิใจนะครับผม คิดว่า ก็ภูมิใจนะที่เข้ามาอยู่วิทยาเขตพระนครเหนือ ตั้งแต่เริ่มต้นจน มาถึงวันเกษียณอายุราชการ นะครับก็ ด้วยความที่ตั้งใจเข้ามาเป็นครูนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่า เข้าในพระนครเหนือเนี่ยมันมีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความสุขนะของ พี่ ของเพื่อนของน้องนะครับแล้วก็ของศิษย์ นะครับที่ดี ผม โชคดีนะเข้ามาอยู่ วิทยาเขตที่ ให้ความอบอุ่นให้ความเป็นกันเอง กับทุกๆคนนะครับแล้วก็หวังว่า วัฒนธรรม ของพระนครเหนือตรงนี้คงจะสืบทอดไปถึงน้องๆรุ่น ต่อจากนี้ไปนะว่า วิทยาเขตพระนครเหนือเรานั้นมีความ กลมเกลียวมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเราจะเป็น สาขาไหน ก็ พระนครเหนือด้วยกันนะครับนั้นเพราะนั้น ผม คิดว่าถึงแม้จะเกษียณราชการไปแล้ว ถ้ามีวันและเวลาหรือมีกิจกรรมของพระนครเหนือ ก็ หวัง ว่าตัวเองคงได้ เข้ามาร่วมกิจกรรมของพระนครเหนือที่ จะมีขึ้น ในทุกๆครั้งนะครับ ก็คง ฝากความ ประทับใจ กับพระนครเหนือไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ